โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการเพิ่มปุ่ม edit ให้อยู่ข้างๆปุ่ม delete เนาะ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ เหมือนเดิมเหมือนที่เราทำปุ่ม delete เลย เราแค่เอามาไว้ข้างหน้า แค่เอาไว้ข้างบนก็คือเทิบไว้ข้างบนนะครับ อ่ะก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ปุ๊บ เอา echo มาด้วย นี่แล้วก็เป็น row account number edit เห็นไหมครับมันเป็นคำว่า edit เนาะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้ดู อ่านี่ปุ๊บนี่ครับเป็น edit แบบนี้ปุ๊บสามารถเปลี่ยนได้นะ นี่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 โอเค ปิดไว้ก่อนเนาะอ่าสร้างสร้างปุ่ม edit แล้วเราสร้างปุ่ม edit เสร็จนะครับ <coughs> สร้างปุ่ม edit เสร็จแล้วปุ๊บอ่าเราก็จะใช้แบบ div เหมือนเดิมเลยครับ div เหมือนเดิมเลย create P H P ก็คือเหมือน create ตัวนี้คือ P H P ปกติเนาะก็เชื่อมอะไรปกติ อันนี้คือแบบตัวเดิมเลยครับเป็น database ตัวเดิมเลย ครับเหมือนเดิมเกือบหมดทุกอย่างเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็เก็บค่าตัวแปรมันนี่ก็เก็บค่าตัวแปรมันเก็บค่าตัวแปรมันเหมือนเดิมอ่าส่วนพอมาถึง div class modal fade อ่ามาถึงตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าตรงนี้เป็นอัปเดต P H P อ่าอาจจะสงสัยว่าทำไมอ่าทำไมตรงนี้ไม่มีอัปเดต P H P เลย เดี๋ยวเราจะมาเขียนอัปเดต P H P กันอีกครั้งนึงครับโดยการสร้างไฟล์ new แล้วก็เป็นอัปเดต P H P เนาะอันนี้คือผมใส่ไว้กันผมลืมเฉยผมสร้างไฟล์นี้แหละเนาะโอเค อย่าลืมว่า มันจะเหมือนมันจะเหมือนกับตัวอันนี้นะครับ ที่เราต้องใช้เป็น method นะครับ เหมือนตัวพวก data หรือ create นะครับเนี่ยครับเป็น create ตัวนี้ครับนะครับ จะมี met อ่าจะมีอ่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ post นะครับอ่าเป็น post เป็นอะไรแบบนี้เนาะอ่าแล้วก็อ่านี่ data อันนี้เป็น data ที่ตัวใช้ connect มาเหมือนเดิม <coughs> โอเค เข้าเรื่องกันเนาะอ่า เราจะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้นิดนึง เราจะเพิ่มอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเป็น edit นะครับ เป็นตัวที่เราจะแก้ของค่าอีกค่าหนึ่งเข้าไป เหมือนเสริมให้แบบว่า สมมติว่า อ่า เราอันนี้ปุ๊บ เราเขียนนี่ผิดนะ เราแก้ปุ๊บ พอเราแก้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ครับ มันก็จะเหมือนเป็นการรับค่าที่เราแก้มาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ เป็นแบบว่าเหมือนว่าเรารับค่าอีกค่าหนึ่งเข้ามาเป็นค่าใหม่ อ่า อันนี้เป็น branch name balance name ก็เอาไว้รับว่าสำหรับว่าเราแก้อะไรพอเราแก้ทีละตัวก็ได้ครับ แก้แบบว่าอ่าแก้ชื่อได้ แก้อันนี้ได้ แก้ balance เงินได้ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราเลย อ่า อันนี้นะครับ ตรง footer ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ อือฮึไม่มีอะไรเลยครับแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมเลย ก็เหมือนเดิมนี่เป็น delete อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของคลิกฟังก์ชันที่เป็น data นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเนาะมันจะสามารถตรวจสอบได้ครับว่าอันนี้เป็นของอันนี้นะ อันนี้เป็นของอันนี้นะ เดี๋ยวผมขอเช็คนะตรวจสอบหน่อยปะอ่าอันนี้มี input type นะครับ อันนี้เป็นของมันเอง ว่าเออเราต้องแก้เฉพาะของตัวนี้นะ อ่า พออันนี้ตรวจสอบ อ่า อันนี้คือเราจะแก้เฉพาะแค่ของตัวนี้เนาะ ก็คือแก้ของตัวนี้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงได้ปะอ่านี่คือแก้ของมันอันนี้แก้ของมัน อันนี้คือแก้ของ form balance เปิดนี้ได้ไหมอ่า นี่เห็นไหมนี่คือแก้ของ type ของ number ก็คือแก้ของตัวนี้ แค่นั้นเองครับ อ่า เดี๋ยวเราลองแก้กันดูก่อนเนาะ ผมแก้อันนี้ แก้เป็น power อ่า ชื่อเล่นผม power ปุ๊บ อ่า นี่เป็นมั่วกันนะ PK อ่า อันนี้เป็น ผมชอบ อืมเมื่อเกิดยี่สิบเจ็ดอ่ะเป็นยี่สิบเจ็ดปึ๊บเดี๋ยวเรากด submit กัน ปุ๊บ อ้าวทำไมขึ้น object not found อ่า สงสัยว่าทำไมขึ้น object not found เพราะว่า เดี๋ยวขอกดกลับก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่า อ่านี่ค่าก็ไม่เปลี่ยนไปเดิม เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง พี เอช พี อันเพื่อรองรับให้รับข้อมูลใหม่ของมัน อ่า คนอาจจะนึกภาพออก เราเพราะเราไม่ได้กำหนดค่าของมันว่าให้มันแก้เลยนะ อันนี้คือมันจะไม่แก้ให้เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียน พี เอช พี เกี่ยวกับอัปเดต พี เอช พี เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเขียนอัปเดต พี เอช พี เนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนละกันเนาะแล้วเจอกันครับ